สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ช่องผมนะครับบอลฟอร์ดปทุม จัดว่าเป็นรถแต่งซิ่งนะครับผมรถแต่งซิ่งนะ เอาใจสายวัยรุ่นนะครับผมสำหรับเด็ก Gen ใหม่ Gen Y นะครับ คลิปนี้นะครับ ห้ามพลาดเลย นะครับผม 672,000 บาทนะครับผมกับฟังก์ชันที่โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างเลยนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ครับอย่างแรกครับชุดกระจังข้างหน้านะครับ คือถ้าหน้ามันไม่หล่อนะครับรถมันก็ไม่ดูสปอร์ตดิ นะครับเราก็ ออกแบบมา จาก นักแข่งเลยนะครับผม ในส่วนตัวกระจังนะครับ มีการไล่ มีสี แดงนะครับ เข้ามาแซมด้านข้างนิดหน่อยเนาะนะครับส่วนมากจะเน้นไปทางความมันความเงานะครับรถคันนี้กระจังหน้ามาในโทนของกระจังหน้าแบบรังผึ้ง นะครับผมให้ความ สปอร์ตนะครับผมแล้วก็พรีเมียมดูอีกแบบหนึ่งนะครับโลโก้ Ford นะครับจะ ใหญ่ๆตรงกลางเลยสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford เขาอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนมากเราจะ Ford นะครับทาง Ford เขาจะทำมาแบบนี้ตลอดนะครับผม แล้วก็ ชุดไฟนะครับไฟตรงนี้จะเป็นไฟ multi reflector ไฟตรงนี้นะครับยังไม่ถึง LED นะ multi reflector นะครับผม ก็ถือว่าให้ความนวลความสว่างพอๆกันดีกว่านะครับกับตัวไฟ LED นะครับผม แล้วก็ ชุดสติกเกอร์ด้านหน้านะครับ ปกติรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาเหมือนกับได้ดีไซน์นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก นักแข่งนะครับของรถจาก Ford ที่ประเทศไทยเราส่งเข้าประกวดนั่นเอง นะครับผม ก็จะดูเท่อีกแบบนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะดูเตี้ยนะครับผมเพราะว่าเราเน้นแต่งซิ่งเนาะคันนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับหรือว่าถ้าอยากทำอยากใส่นะครับผมจัดให้ได้ นะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ครับผมในส่วนตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแม็กยางก่อนนะครับแม็กนะครับจะเป็นแม็กออกจากศูนย์เลยนะครับจะเป็นแม็กหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับผม ก็แข็งแรงนะตรงนี้มีระบบ ABS มาให้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวยางนะครับยางก็จะเป็นยางดันลอปนะครับผม ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะมาด้วยซีรีส์ยางนะครับ265นะครับทับ50นะครับ R16 ก็คือขอบ16นั่นเองนะครับผม เนี่ย พอมันโดนแสงโดนความมันความเงานะครับรถมันก็จะโดดเด่นนะครับผม ก็ถือว่ายางรุ่นนี้ก็มีประโยชน์นะ ใช้ในการรีดน้ำได้ดีมากๆนะครับสำหรับสายที่เน้นความออฟโรดผมบอกเลยคันนี้ไม่เหมาะนะครับผมแต่ถ้าเอาไปวิ่งหล่อๆนะครับทางเรียบบ้านเราคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม สติ๊กเกอร์นะครับด้านข้างแล้วก็ยังมีนะครับ แต่มันจะเป็นเหมือนกับเป็น2อันเป็น2ชิ้นนะครับ รวมข้างหลัง จะเป็นสีแดงกับสี สีเทานะเป็นเส้นกัน แล้วก็ลืมบอกสีรถนะครับมีให้เลือกอยู่สีดำสีน้ำเงินสีขาวนะครับผม โอ้แต่ละสีนี่แบบ เอาใจใส่วัยรุ่นจริงๆนะครับ แล้วก็ชุดฟิล์มนะครับก็ติดตั้งให้นะครับจะเป็นฟิล์ม เซรามิกให้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ลูกค้าเลือกมาอยากได้แบบมืดๆหน่อยๆนะครับผมก็เลยจัดเป็น80เลยนะครับรอบทั้งคันนะครับ กระจกนะครับมองข้าง ยังเป็นแบบพับมือนะ นะครับกระจกมองข้างไม่ใช่แบบไฟฟ้านะแบบพับมือนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างก็มีให้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้บอก ตัวเครื่องด้วย 2.2 นะครับแล้วก็ มีคำว่า6 speed ตรงนี้ให้ด้วย นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ถือว่า กว้างนะกระบะมันจะเป็นตอนลึกลงไปนะครับค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไป ใช้งานด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากระบะท้ายนะครับก็ เนี่ยครับ เปิดง่ายนะครับผมสำหรับผู้หญิงก็สามารถเปิดได้ด้วยเหมือนกัน สติ๊กเกอร์ข้างหลังมันก็มีให้นะครับผม รุ่นนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์หลังให้นะบอกก่อนนะครับเซ็นเซอร์หลังยังไม่มีให้นะครับผม ส่วนไฟนะครับก็จะเป็นไฟ ข้างหลังจะเป็น multi reflector เหมือนเดิมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วย นะจ๊ะ แล้วก็แชสซีนะครับก็อย่างที่เรารู้กันมานะครับก็ของ Ford เขานะครับจะเป็นแชสซีนะครับชิ้นเดียวจากข้างหลังยาวไปถึงข้างหน้านะครับผมไม่มีการเชื่อมต่อ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ช่วยทำให้คุณลูกค้านะครับมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าโค้งนะครับหรือว่าบรรทุกของหนักๆนั่นเองนะครับรองรับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียว ครับผมชุดพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นไฟฟ้านะจ๊ะ มี สามารถสั่งการจากพวงมาลัยนะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมแบบบลูทูธนะครับเข้ากับตัวหน้าจอได้ นะครับหน้าจอของเราจะเป็นระบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วให้กับคุณลูกค้าเนาะตรงนี้ ก็ถือว่าสะดวกสบายไปแบบนึงนะครับผม สามารถเชื่อมต่อมือถือนะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับเข้ากับเครื่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็สามารถ โทรไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ1669นะครับผม ตัวนี้ก็ดีอย่างนะครับ ข้างในก็กว้างนะดีไซน์นะครับทั้งแคปทั้งคนนั่งนะครับถือว่า กับราคาค่าตัวคันนี้นะครับถือว่าลงตัวเลยข้างใน นะครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ สายที่เน้นความ หล่อๆเนาะเขาเรียกว่านะครับเป็นกลุ่ม gen ใหม่นะครับ generation ใหม่นะครับที่กำลังหารถนะครับไว้ครอบครองนะครับผมก็ แนะนำคันนี้นะครับแต่งซิ่งเนี่ย สุดยอดเลยนะครับผมมั่นใจนะครับว่าหล่อมากๆนะครับคันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ สามารถนะครับทักเข้ามาผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ มี แคมเปญดีๆนะครับให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพไหนนะครับหรือว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนๆนะครับผมก็มีบริการ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมสำหรับยังไงนะครับวันนี้ผมก็ขอฝาก เจ้า XL Street คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากคุณลูกค้านะครับที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ